สวัสดีครับ วันนี้มากินขนมเปี๊ยะกับกาแฟครับ หนึ่งชิ้นครับ นี่หนมเปี๊ยะครับ หนมเปี๊ยะ ขนมเปี๊ยะครับ ขนมเปี๊ยะ ซื้อขนมเปี๊ยะมาสองชิ้นครับ น้องเม็ดนี่กิน กำลังกินกาแฟครับ กินกาแฟ เอา กินขนมเปี๊ยะต่อครับ กินขนมเปี๊ยะต่อ ครับ กินขนมเปี๊ยะแล้วครับ กินขนมเปี๊ยะ กินแล้ว แล้วซดกาแฟแล้วอีกคำหนึ่งครับ ซดกาแฟอีกคำก่อน เอา แลไส้ครับ แลไส้ ไส้ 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 เอา กินต่อเลยครับ กินต่อ กินเรื่อยๆ ครับ กินเรื่อยๆ ครับ เอา กินหนมเปี๊ยะก่อนครับ กินหนมเปี๊ยะเข้าไปครับ กินหนมเปี๊ยะ เอา ซดกาแฟตามไปครับ ซดกาแฟตามไปเลยครับ เอา กินกับขนมเปี๊ยะต่อไปครับ กินหนมเปี๊ยะต่อครับ กินหนมเปี๊ยะต่อครับ กิน เอา เคี้ยวก่อนสักเดียวครับ เอา กัดเข้าไปอีกคำหนึ่งครับ กัดเข้าไปอีกคำก่อน เอา กัดต่อไปครับ กัดต่อไปเลยครับ กัดต่อไปเลยครับ กัดต่อไป กัดต่อไป เอา เอา ซดกาแฟก่อนครับ ซดกาแฟก่อน ซดกาแฟก่อน เอา กินเข้าไปแล้วคำหนึ่งครับ กินเข้าไปแล้ว เอา จุกเข้าไปเลยครับ จุกเข้าไปเลย เอา นี่ชิ้นที่สองครับ ชิ้นที่สองครับ ชิ้นที่สอง ชิ้นที่สองครับ ชิ้นที่สอง เอา กินกาแฟต่อครับ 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 กินกาแฟต่อ เอา กินหนมเปี๊ยะต่อไปแล้วครับ กินหนมเปี๊ยะต่อครับ กินไปเรื่อยครับ เคี้ยวอันนู้นก่อน เคี้ยวอันนู้นก่อนครับ เคี้ยวก่อน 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 เอา กัดเข้าไปอีกทีก่อนครับ กัดอีกคำก่อน กัดไปอีกคำก่อน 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 เอา กัดอีกคำก่อนครับ กัดอีกคำนะ ยกแก้วกาแฟก่อนครับ อันนั้นไส้ครับ ไส้ เอา กินกาแฟต่อครับ กินกาแฟต่อครับ กินกาแฟต่อ เอา กินกาแฟต่อครับ กินกาแฟต่อ กินกาแฟต่อ เอา ตั้งแก้วกาแฟก่อนเนาะ กินขนมอีกคำก่อนแล้ว เอา สองคำครับ สองคำ ยกแก้วกาแฟ กินกาแฟแล้วครับ ซดกาแฟแล้วครับ ซดกาแฟตามไปเลยครับ ซดกาแฟตามเข้าไป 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 นั่งสักเดียวก่อน นั่งสักเดียวก่อน เคี้ยวสักเดียวก่อนครับ เคี้ยวสักเดียวก่อน เคี้ยวสักเดียวก่อน เอา ยัดไปคำหนึ่งครับ กัดไปคำหนึ่งแล้วครับ กัดไปอีกคำหนึ่ง เอา กินอีกคำหนึ่งครับ กินอีกคำ ยังนิดเดียวแล้วครับ ยังนิดเดียวแล้ว เอา ยัดเข้าไปเลยครับ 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 ยัดเข้าไปเลย นั่งสักเดียวก่อน นั่งสักเดียวครับ นั่งเดียว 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 ตั้งแก้วกาแฟก่อน กวน กวน กวนกาแฟก่อนครับ กวนกาแฟก่อน กวนเข้าไป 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 ครับ กวนเข้าไป กวนเข้าไป เอา ซดไปเลยครับ ซดไปเลย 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 ซดเข้าไป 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 ซดเข้าไปเลยครับ ซดเข้าไปเลย เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวครับ เดี๋ยว เอา ซดกับหมึกเข้าไปเลยครับ เหม็ดแล้วครับ เหม็ดแล้ว เหม็ดแล้ว ตั้งแก้วเลยครับ ตั้งแก้ว ตั้งแก้วแล้ว